กราบสบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวกีคือเก่าเด้อ อัปเดตเฮือนนี่แหละพี่น้อง ผ่านไป 2-3 วันที่อัปเดตมาก่อนหน้านั้นเนาะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าคืบหน้าฮอดไสแล้ว ด้านหลัง ด้านหลังพี่น้อง ช่างเร่งมือเฮ็ดบัวเฮือนอยู่ มาใช่ละ เบิ่งด้านหลังพี่น้อง เบื้องนี้ก็มีบัวอีกเนาะ เฮือนครัว มีบัวเฮือน บัวหน้าต่าง แล้วก็เริ่มมีสีมีสัน เริ่มงามขึ้นมาแน่พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็เอาบานพอวาวสุกมาใส่หน้าต่างให้ หน้าต่างสามบาน มีหน้าต่างแล้วพี่น้อง ได้หน้าต่างแล้ว ประมาณนี้เนาะ ได้ด้านหน้า ตัวนี้เป็นเสาโซ่สามเสาพี่น้อง กำลังติดเสาเนาะ ใส่หน้าต่างนะพี่น้อง หน้าต่างเป็นกระจก กระจกใส ช่างมาอยู่สี่ชุดเนาะ เพดานกำลังแล่นไฟ หัวไฟพี่น้อง <laughs> หัวไฟแล่นเป็นหยงๆ อยู่ ตัวนี้กระเบื้องปูพื้น เดินทางมาฮอดนี่แล้วพี่น้อง ย่างข้ามมา เบิ่งทางด้านเฮือนครัวก็แล้วกันเนาะ ปูกระเบื้องสำเร็จแล้วเด้อ เบื้องครัว ลงสีกำลังได้สามห้องพี่น้อง เริ่มงามขึ้นมาแน่แล้วเนาะ ได้ปูกระเบื้องแน่ ก็ทาสีไปนำ บ่อนล้างถ้วยพี่น้อง หม่องนี้จะเป็น มีอังโลไว้ดังไฟ มีเตา เตาไว้ดังไฟเนาะ ด้านเฮือนครัวนี่ยังบ่ทันแล่นเพดาน บ่ทันได้แล่นโครงเพดานพี่น้อง ตอนนี้ช่างกำลังปูกระเบื้อง ปูพื้น เด้งเด้งเด้งบ่ช่าง เบิ่งด้านหน้าพี่น้อง พื้นที่ดินบ่าวกี้นี่ 2 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ มันไปยาวทางหลังเนาะ สำหรับผู้ใดที่มาติดตามใหม่ และถ้าเพิ่นถามเข้ามาว่าเนื้อที่ดินบ่าวกี้เท่าใดเนาะ เฮือนมีจักห้อง เฮือนมีสามห้อง ดินทั้งหมดนี่ประมาณ 2 ไร่ 2 ไร่กว่าๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง เป็นด้านหน้าของบ้าน ติดถนนเลย ติดถนนใหญ่ คืบหน้าไปหลายเติบแล้วพี่น้อง เฮือนก็ได้เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ฝนตก ฝนกำลังหยุดตก เบิ่งหญ้านี่พี่น้อง พื้นบ้านก็เริ่มมีหญ้าเข้ามาแน่แล้ว เริ่มเขียว เริ่มมีหญ้าแน่แล้ว แต่ก็เปื้อนพี่น้อง ฝนตกแล้วก็เปื้อนเนาะ เป็นจั่งซี้แหละ ถ้าบ้านมีหญ้ามีดินก็ได้ ขี้เหงื่อก็หลาย บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย บ่ทนเก็บเนาะ คิดว่าแล้วบัดเดียวจั่งสิเก็บนะ ยังเบื้องนี้ก็ยังบ่ทันได้สำเร็จเทื่อพี่น้อง หน้าต่างทางนี้ เพิ่นยังบ่ทันอันนี้ กำลังจับอิฐ กำลังจับอิฐไป ฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ๋ย แดดก็ออกมา เกือปลาพี่น้อง ยามค่ำยามแลง น้ำดูดออกเบิ่ง 3-4 วันนี่พี่น้อง เขียวไหมเลย โอ้ ปลา ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยอีกเดือนกว่านี่ก็ จะได้ขายได้แล้วนี่ กกล้วยเบิ่งพะนะเบิ่งมันงามพี่น้อง สุดยอดเลยสัตว์ใหญ่ไวๆ แบบมันได้น้ำดีนะเนาะพี่น้อง ได้ฝุ่น จากน้ำปลานี่แหละเมื่อกี้ดูดขึ้นมาก็มาหดแน่จังซี่ มันก็ซึมไปแน่เพราะว่าผ้ายางมันบางมันก็ขาดไปนำ หลายแห้งพี่น้องปลา ประมาณ 300-400 โต อารมณ์2ถุง บ่ซ้ำนี่บรรจุได้หลักพันก็ยังได้พี่น้องบ่ซ้ำ ฮะ นี่ หลายคัก ค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ยค่ำแล้ว สร้างก็เดินทางกลับบ้านมาแล้วไปใส่ รีวิวเพื่อนเนี่ย เดินเข้ามาทางหลังเพื่อนครัวพี่น้อง
ไปไปเบิ่ง
เราก็จะเจอ
ไปอย่างคืนลูกเลย
นี่ กระเบื้องงามเฮ้ย
ผิดพลาดอีกแล้ว
กระเบื้องงามกระเบื้องงาม
ไปเบื้องหลัง คือบ่อยากใส่เกิบยางเข้ามา ตามแล้วบัดนี้เพราะว่ายกขึ้นอีกหน่อยหนึง พอดีงาม
ปูหนาได้นี่
อย่าย่างเหยียบย่างเหยียบแคมอย่าย่างเหยียบลงแคม
4-5 เส้น
ต้องหากระปูหาบสู้คือ ความปูห้องของแรก
ห้องนอนปูห้องนอน สี
ทีเดียวกันไปเลย
ทาได้3ห้อง แต่ยังบ่ทันเก็บละเอียดอยู่ ในเสาในหยังก็บ่ทันสำเร็จ
ไปที่ของคุณครัว
สมุนเนาะเด็กๆเขา ทำงานเด็กๆเขาทำงาน ได้หรอบ่ ให้คัดหน้าต่างพี่น้อง
ลูกนอนละเฮ้ยเบิ่งลูกกันเด้อ
ลูกรับบ่ <laughs> บ่ได้นอนเบิดมื้อ
พัดลมระบายอากาศด้วยเบิ่ง เป็นประโยชน์เฮ้ย
โอ้ยเช่น
คัดได้บอกคัดซ้ำหนึ่ง
คลิปนี้ก็สิมาปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะไว้พบกันคลิปหน้าเด้อ
คัดโดนหลายมัน คัดหลายหลายมัน
อัปเดตเทือนมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเฮือน เฮ็ดมาปานนี้เลยเนาะ ก็ถือว่าดีเติบพี่น้อง สู่ซนมาจนได้ปานนี้ เอาไปพอกันคลิปหน้าซะพี่น้องจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอกกี้ในเด้อพี่น้องเด้อ ไปพอกันคลิปหน้าเนาะจะมาอัปเดตอีกบัดหน้าก็เดียวกัน สำหรับคลิปนี้สบายดี